ต้องขอบพระคุณออเดอร์เมื่อคืนด้วยนะครับผม ขอบคุณแม่ๆ พี่ๆ ทุกท่านเลยนะครับ ที่เมตตาป้อนให้กับคุณปู่ แล้วก็เอามาป้อนให้แล้วนะครับผม สำหรับเช้านี้ ต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับผม ขอให้แม่ๆ พ่อๆ พี่ๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองในการงานตลอดตลอดไปนะครับผม ต้องขอบพระคุณคุณแม่วนิดา คุณแม่เบส คุณแม่ปริม และคุณแม่นัทด้วยนะครับผม ขอบพระคุณคุณแม่มากๆ นะครับ ที่เมตตาให้กับคุณปู่ ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองหน้าที่ในการงาน ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดตลอดไปนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบพระคุณมากนะครับผม สำหรับออเดอร์เมื่อคืนนี้ก็เอามาป้อนให้คุณปู่แล้วนะครับผม ในป่าต้องขอโทษขออภัยที่เทไว้ให้กับคุณปู่นะครับ เราไม่ได้เทไว้ ทำนี้เราเทไว้กับหญ้านะครับผม เพราะว่าคุณปู่ตกมันเราก็ต้องเซฟตัวเราเองด้วยนะครับผม ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ